ผมโค้ดจากปากของผู้ที่อยู่ในแปดพรรคร่วมที่ไม่ใช่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเลยนะครับ ว่าเขาก็พูดถึงแต่ละสูตรกันเองเขาก็รู้แล้วก็ aware ด้วยนะครับ สูตรสองก็มีรออยู่แล้ว ก็คือจะเป็นถ้าเป็นสูตรสูตรแรกคือพิธาผ่านได้เป็นนายกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ สูตรที่สองถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็จะเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน เพื่อไทยก็เล่นเกมนี้มาตลอด ก็เป็นไปตามที่คุณเปลวสีเงินเคยวิเคราะห์ไว้นะครับ ว่าก็นี่แหละฮะ ก็เราให้โอกาสคุณจัดตั้งแล้ว แต่คุณจัดตั้งได้ไม่สำเร็จ
ใครจะได้รับการเสนอชื่อขึ้นมาแข่งขันกับคุณพิธาอะไรเนี้ยอย่าลืมนะครับว่าข่าวที่บอกว่าคุณหญิงอ้อเนี่ยได้เปรยขึ้นมาว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่พร้อมคุณเศรษฐาไม่พร้อมเนี่ยอย่าตายใจกับตรงนี้นะครับเรามีเรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์เพิ่งมาถึงเมืองไทยเนี่ยอย่าลืมเรื่องพลังของช้างเท้าหลังนะครับช้างเท้าหลังเนี่ยเอ่อเป็นคนที่ชี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ออกมาส่งเสียงอ่ะแต่เป็นการบงการทิศทางที่ช้างจะเดินได้แล้วก็คำพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อตกลงอะไรตายตัวนะครับมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนก็ได้ที่ออกมาบอกว่าอ้าขอเก็บอุ๊งอิ๊งไว้ก่อนนะครับประสบการณ์ยังไม่พอคุณเศรษฐายังไม่เหมาะเนี่ยไปไปมาๆจะออกมาเหมือนกับผลของการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมหรือว่าออกมาเป็นแบบผู้ว่ากทมก็ได้นะครับ
<laughs>